แต่นี่มันตี 3แล้วนะ
แคมูลจะใจร้อนไปไหนเนี่ยเพิ่งตี 3เอง ตี 3วาดรูปดีกว่า
น้องพิมพ์
ค่ะแคมูล
ให้ข้าวหมาด้วยค่ะ
ค่ะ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  เฮ้ยให้ข้าวหมาเรียบร้อย น้องพิมพ์ ค่ะแคมูล
หมาอื้อมาเก็บอื้อหมาก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ หมาเรียบร้อยเจ้าหมานะทำไมขี้เหม็นขนาดนี้เนี่ย จะว่าแล้วนะ
น้องพิมพ์
ค่ะแคมูล
เช็คขยะให้แม่หน่อย
โอ้ค่ะโอ้ยจะไม่ไหวแล้วนะ อยู่บ้านเนี่ยที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยแม่ก็เรียกใช้ตลอดทั้งวันเลยให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ไหวแล้วนะ อย่างนี้ต้องเจอวิธีเอาตัวรอดเมื่อแม่เรียกใช้งาน เพื่อนโทรมา ว่ารูปดีกว่า
น้องพิมพ์
โอ้ยแคมูเรียกใช้อีกแล
น้องพิมพ์มาช่วย้แม่เก็บของหน่อยแล้ว
ว แบบแคมูหนูไม่ว่างค่ะ
ไม่ว่าอะไรมาช่วยก่อนเร็วๆเนี่ย
อ๋อเพื่อนโทรมาค่ะเพื่อนโทรมาเพื่อนโทรมาฮัลโหลอังว่าไง อ๋อ จะ หนูคุยกับอังอยู่ค่ะอ๋อใช่ไหมใช่ไหมอ๋อจะให้ช่วยสอนการบ้านให้ใช่ไหมวิชาอะไรล่ะ หนูคุยกับอังยังไม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋ออะไรนะว่าเคมีด้วยเหรอเธอเรียนแล้วเหรอฉันยังไม่ได้เรียนเลย
เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
วิทยาศาสตร์ด้วยอ่ะได้เลยได้เลยแคมูลค่ะหนูไม่ว่างแคมูลไปก่อนค่ะ อ่าฮะ โอเคโอเคได้2 1 2 2 2 4ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แคมูลไปก่อนค่ะอ๋อเธอฟังฉันชัดๆนะมา2 4 8อะไรเรา2 4 7จริงอ๋อฉันผิดเองขอโทษ <laughs> นี่ใครสอนใครกันแน่เนี่ย <laughs> อ๋อคือว่า2 4 8
ฮัลโหลน้องพิมพ์จะโทรกลับนะคะตอนนี้น้องพิมพ์ไม่ว่างค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวไม่เห็นมีเสียงเลย ไม่เห็นมีเสียงเลยลูก
ไม่มีอะไรค่ะแคมูลอ๋อคือว่าสงสัยอังอะวางหูไปแล้วเพราะว่าตกใจเสียงแคมูลฮัลโหลอังอังอย่างเงี้ยเขาก็เลยวางหูไป
โอเคงั้นเพื่อนวางแล้วก็ดีไปช่วยแม่เก็บของค่ะ เร็ว
ไม่สบายวาดรูปดีกว่า
น้องพิมพ์
สงสัยแคมูลต้องเรียกใช้งานอีกแล้วแน่ๆเลย
น้องพิ น้องพิม เดี๋ยว หนูเป็นไรลูก
หนูป่วย
หนูป่วยเป็นอะไรลูก
หนูปวดท้อง
ปวดท้อง
หนาวสั่นไปหมดเลย
หนาวสั่น เอาคุณพระอุ้ยตายแล้วเดี๋ยว
ปวดท้อง
ขอโทษทำไมคะ
ปวดท้อง
แม่จับเหรอ
ปวดท้องมากเลยหนาวสั่นหนูจะตายแล้วตอนนี้
ตกใจหมดเลยนี่ อาการหนักอย่างนี้นะต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะลูกต้องไปโรงพยาบาล
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันมีโควิดไงคะแค่มุนไปโรงพยาบาลไม่ดี
มันมีโควิด
คือว่าเดี๋ยวนอนสักพักก็หายแล้วมั้งคะเนี่ย
ก็ได้ตอนแรกอ่ะแม่จะมาตามหนูอ่ะให้ไปช่วยล้างขี้นกซะหน่อย
เฮ้ยล้างขี้นก
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วสิเดี๋ยวแม่ทำเองอ่ะนอนพักนอนไปนอนพักนอนพักนะคะ
โชคดี โอ๊ยปวดท้องจังเลย ค่ะค่ะแคมูน Yes สำเร็จแล้ว มาวาดรูปดีกว่า
น้องพิมพ์น้องพิมพ์
แคมูนต้องเรียกใช้งานอีกแล้วเนี่ย
น้องพิมพ์
โอ๊ยโอ๊ยปวดหัว
เอ้า
โอ๊ยโอ๊
เดี๋ยวลูก
ยปวดหัวปวดหัว
น้องพิมพ์
ค่ะแคมูนโอ๊ยปวดหัว
เมื่อกี้ปวดท้องนี่ทำไมตอนนี้กลายเป็นปวดหัวไปแล้วคะ
ปวดท้องปวดท้องเมื่อกี้ปวดท้องแต่ว่าเสร็จแล้วมันก็ไล่ขึ้นมามาที่อกมาที่คอมาที่จมูกแล้วก็ตอนนี้มาที่หัวแล้วค่ะแคมูน้
โอ ยโอ้จริงเหรอ
นี่นะโอ๊ยปวดหัว
นี่แม่กะว่าจะล้างบ่อปลาด้วยอ่ะขี้ปลาเต็มเลยอ่ะอย่างนี้ก็ไม่มีใครช่วยแม่แล้วสิเนาะ
โชคดีนะที่เราป่วยไม่งั้นก็ต้องไปล้างบ่อไปโอ๊ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ฮะ อะไรนะ แม่ไปล้างเองนะนอนพักไปค่ะ
ค่ะ Yes สำเร็จ เปลี่ยนเรื่อง
โอ้โห น้องพิมพ์ตายแล้วอยู่ห้องภาษาอะไรมันเละเทะดูดีๆโอ้โหอย่างนี้ต้องเรียกมาเก็บใหม่ละน้องพิมพ์
ค่ะแคมู
มานี่หน่อยค่ะ
น ค่ะมีอะไรเรียกหนูมาทำไมคะแคมูน
นี่น้องพิมพ์หนูดูนะนี่ถาชีหมากระดาษวาดเขียนนี่ผ้าห่มอะไรไม่รู้หมอนอยู่ที่พื้นทำไมมันเละเทะ
ค่ะ ทำไมคะ อ๋อแคมูนค่ะแคมูนค่ะคือว่า
ฮะ
อ๋อโมฮยองอะค่ะมันแปลกมากเลยอะค่ะมันมีแบบว่าคราบน้ำตาตรงนี้เต็มเลยอะค่ะขี้ตาเต็มเลยแล้วจะทำยังไงดีคะแล้วหน้ามันก็เหม็นอับๆด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอะลูก อุ้ยแม่ไปเสิร์ชดูแล้วคือที่น้องแบบมันหมาไงหมาเด็กใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็จะมีน้ำตาไหลแล้วต้องคอยเช็ดแม่ซื้อมาแล้วแม่ซื้อน้ำยาละเดี๋ยวเราเช็ดให้น้องทุกวัน
จริงเหรอคะ อย่าลืมเช็ดด้วยนะคะเย็นนี้
ใช่รับรองอะไม่เหม็นแล้วล่ะ
ค่ะ แล้วเรา
แม่เรียกพิมพ์มาทำไมเนี่ย
รอบแม่
น้องพิมพ์
แค่มูคะมีอะไรคะ
คือที่แม่เรียกหนูมาเนี่ยนะเพราะว่าเห็นไหมว่าห้องโฮมเนี่ยมันรกแม่ก็เลย
อ๋อเคมูลค่ะเคมูลค่ะรู้ไหมคะว่าพวกเพื่อนหนูค่ะเขากักตัวกันอยู่บ้านคนละคนเลยนะคะแล้วเขาก็เรียนเต้นออนไลน์ด้วยนะคะแคมูลอย่าลืมไปสมัครคอร์สให้หนูด้วยนะคะ
อ๋อที่หนูบอกว่าเขามีสอนเต้นออนไลน์ใช่ไหม
ใช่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 ใช
โอ้
่
แม่ดูให้แล้วมันยังไม่มีเพลงที่หนูชอบไงก็หนูบอกว่าหนูจะเพลงนั้นเพลงนี้หนูเลือกเยอะ
หุย อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้สมัครแต่นี่ได้ดูข้อมูลเอาไว้เพิ่มเติมละ
ค่ะค่ะ อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะหนูไปแล้วนะคะ
น้องพิมพ์
ค่ะแคมูล คือ
คือแม่เรียกหนูมาเนี่ยเพราะว่าที่ห้องเนี่ยนะคะมัน
โอเคแม่คะแม่คะ
อะไรคะ
นึกเรื่องไม่ออกแล้วนึกไม่ออกแล้ว
นึกเรื่องอะไร อะไร เดี๋ยวหยุด นึกอะไรไม่ออกนึกเรื่องของหนูไม่ออกก็ดีแล้วนี่มีเรื่องของแม่ที่แม่เรียกหนูมาเนี่ยเพราะว่าห้องโหมันรกมากดูสิเนี่ยมีทั้งถาฉี่หมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเก็บเดี๋ยวนี้เก็บเดี๋ยวนี้
ค่ะ ทำการบ้านวาดรูปดีกว่า
น้องพิมพ์ นี่
อะไรคะแคมูล
ไปช่วยแม่เตรียมอาหารเย็นหน่อยสิไปเร็ว
อ๋อหนูต้องรีบทำการบ้านอยู่ค่ะนี่
เอ้า
ทำการบ้านนะแคมูลด้วยนะคะแคมูลนี่ค่ะต้องการสมาธิค่ะใช่ค่ะ
อ้าว การบ้านเหรอ เอ้า โอเคการบ้านสำคัญกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ไปทำเองก็ได้เนาะ
ค่ะ
ทำไปทำไป
Yes สำเร็จไม่งั้นนะแม่ก็ต้องให้ไปหั่นผักเด็ดผักจะไปต้มกว่าจะมาผัดข้าวโอ๊ยวุ่นวายวาดรูปนี่แหละดีแล้ววาดรูปอย่างเดียว
น้องพิมพ์
ทำกันบ้าน
เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่เสร็จหรอกการบ้านเยอะมากเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะการบ้านเยอะมากเลยค่ะ
เหรอไหนแม่โอ้ทำอะไรอ่ะไหน
นี่ทำ powerpoint ค่ะแคมูล
แม่กะว่านะ
แคมูลคะแป๊บนึงค่ะหนูต้องการสมาธิแคมูลอย่าเพิ่งพูดเยอะนะคะ
ไม่ใช่ก็คือว่าแม่กะ
คือว่าแคมูลคะเงียบๆก่อนค่ะต้องการสมาธิสูงมากเลยค่ะการบ้านนี้มันต้องการสมาธิมากมันต้องตั้งใจเขียนเรียงความเพื่อครูเลยค่ะถ้าส่งไม่ทันนะคะครูต้องว่าตายแน่เลย
สูงเหรอ อ่า งั้นไปทำเองก็ได้โอ้ยอะไรทำนานไม่เสร็จเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ หิวข้าวจังเลยอ่ะแคมูลค่ะข้าวเย็นเสร็จหรือยังคะ
ฮะ ข้าวเย็น
ใช่ค่ะหนูหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วค่ะเนี่ย
นี่มัน4 ทุ่มแล้วนะลูก
ฮะ4 ทุ่ม
ใช่
แล้วข้าวเย็นล่ะคะแคมูลหนูจะไปกินข้าวเย็นแล้วนะคะ
ไม่มีลูก
ไม่มี
อ๋อ
คืออะไรคะแคมูลแล้วทำไมแคมูลไม่ไปเรียกหนูไปกินข้าวล่ะคะ
แม่เรียกได้ที่ไหนแม่อ้าปากหนูก็บอกว่า แม่บอกว่าพิมพ์อ่ะ พิมพ์จะไป แม่พูดได้ไหมคะ
แคมูลคะ แคมูลแล้วแคมูลไม่บอกหนูแล้วคะว่าแคมูลจะบอกเรื่องให้หนูไปกินข้าวมาค่ะหนูก็นึกว่าแคมูลจะให้หนูไปทำอาหาร
โอ้โห แม่แค่อ้าปากเนี่ยหนูก็ชูชูชูแล้วบอกว่าต้องใช้สมาธิสูงมากแม่ก็ไม่รู้จะเรียกยังไงนะหนูก็ว่าแม่ตลอดเลยฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงก็เนี่ยเสร็จแล้วข้าวเลยเวลาแล้วให้ทำไงคะเนี่ย 4 ทุ่มแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรค่ะงั้นแคมูลก็ทำงานไปเดี๋ยวไปกินข้าวเองแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
เก็บล้างไปหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
เก็บล้าง
ใช่
ทำไมล่ะคะทำไมไม่เหลือให้หนูล่ะคะ
มัน4 ทุ่มแล้วจะมากินเวลานี้ได้ยังไงมันเป็นเวลาอาบน้ำนอนแล้วไป
แคมูลคะ ฮะ
อาบน้ำนอน
แต่หนูยังไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะแคมูล
อาบน้ำนอนไป
เรียนพิเศษ
มันรกอย่างเงี้ยน้องพิมพ์น้องพิมพ์
ค่ะแคมูลค่ะแคมูล
จะไปไหนว่างอยู่เหรอคะ
จะทำไมเหรอคะ
คือนี่มันมีกระดาษรีไซเคิลเยอะมากเลยมันปนอยู่กับกระดาษดีกระดาษเสียเต็มไปหมดเลยแม่จะให้หนูแยก
ไม่ได้ค่ะหนูไม่ว่างค่ะ
เอ้า
หนูต้องมีเรียนพิเศษค่ะ
เรียนพิเศษตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูดิไอ้5
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โมง
5 โมง
ปกติหนูไม่มีเรียนเวลานี้จำผิดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ครู ไม่ใช่ค่ะครูเขานัดสอนวิชาเลขค่ะ
วิชาเลขครูเก่งอะเหรอ
โอ้ใช่ครูเก่ง
โอ้ย
อ่ะ
ปกติครูเก่งไม่สอนวันนี้ค่ะจำผิดหรือเปล่า
เขานัดสอนชดเชยเพราะว่าวันนั้นหยุดไงคะ
เอาเหรอ
จำได้ไหม งั้นเราไปแล้วนะคะ
เออได้รีบไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทันไปเดี๋ยวครูคอยเดี๋ยวครูคอย
รอดแล้วเรา โอ้ยเกือบไป
โอ้ยจัดเองก็ได้เลอะเลอะเทอะไปหมดว่าแต่ทำไมครูมาสอนวันนี้ ชดเชยเหรอก็ดีเหมือนกันเนาะ ขยันทั้งครูทั้งลูกศิษย์ก็ดีอ่ะดีกว่าอยู่เฉยๆอ่ะ
รารารา
อ้าวพิมพ์ อ้าวเรียนเสร็จแล้วเหรอคะ
คือเรียนเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะนี่มาก็ดีแล้วมาขัดส้วมเลยแม่กำลังจะขัดส้วมพอดีเลยมาช่วยแม่ขัดส้วมล้างห้องน้ำฮะ
งั้นหนูยังเรียนไม่เสร็จค่ะ ยังเรียนไม่เสร็จเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บอกแล้วมาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะ
เฮ้ยนี่เรียนมา2 ชั่วโมงเต็มแล้วนะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าครูเขาจะสอนต่อเนื่องเลยค่ะไม่มีพักเลยค่ะ
เฮ้ยมันเยอะไปเรียนเลขมันสมองหนักอึ้งลูกไม่ได้
อ๋อ
อาจารย์นี่มันจะมาทำอะไรมาฉี่เหรอ
มาฉี่ค่ะแต่ว่าโอ้หนูต้องไปเรียนต่อไม่ทันแล้วหนูไม่ฉี่แล้วละกันค่ะบ๊ายบาย
อะไรอ่ะเรียน3 ชั่วโมงถึงแม้ครูจะสอนไหวแต่เด็กไม่ไหวหรอกนะตาก็จะเสียนั่งจ้องจอเครียดมากเลยเรียนออนไลน์เนี่ยปวดหัวจะตายเป็นเด็กก็จะต้องพักผ่อนบ้างไม่ใช่ว่าเรียนตลอดเวลาก็ต้องมีไปวิ่งเล่นพักผ่อนสายตาดูนกชมนกชมไม้เล่นกับหมากับอะไรบ้าง ไม่ไหวนะแม่ว่าแม่ต้องช่วยลูกเดี๋ยวจัดการโทรไปหาครูกิ่งสิมันยังไงกันแน่เนี่ย ฮัลโหลค่ะครูกิ่งต้องขอโทษนะคะที่รบกวนเวลาสอนแต่ว่าคุณแม่มีเรื่องด่วนค่ะ ค่ะเดี๋ยวฟังคุณแม่ก่อนนะคะคืออย่างนี้ค่ะ ครูกิ่งอ่ะสอนน้องพิมพ์เนี่ย3 ชั่วโมงแบบนี้ไม่ไหวนะคะเพราะว่าน้องก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวตาเสียค่ะจ้องจอนานๆแล้วเขาน่าจะปวดหัวด้วย ฮะ ไม่ได้สอน <laughs> ก็สอนอยู่นี่ไงคะก็อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าจ่ายตังค่าเรียนนะแต่ว่าน้องเขาจะไม่ไหวอะฮะ ครูเป็นอะไรนะคะ น้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์คะ
แม่คะแม่คะ
อะไรจะมาบังจอทำไมอะไร
เดี๋ยวเรียนกับครูกิ่งได้ค่ะอ๋อทำโจทย์เลขข้อนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูเขียนใน
น้องพิมพ์คะ
iPad เลยค่ะ
ดูเรียนกับใครคะ
ก็เรียนกับครูกิ่งไงคะครูกิ่งแม่
ไหนแม่ขอดูสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวครูกิ่งเห็นแม่นะคะเดี๋ยวครูกิ่งเห็นแม่ค่ะ
นี่
ต้องเรียนกับ
ครูไม่เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
ทำไมยังไม่เห็นล่ะคะ
เพราะว่าครูกิ่งอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ครูกิ่งไปทำอะไรที่โรงพยาบาลคะ
ครูกิ่งเขาเป็นโควิดค่ะ
หาเป็นโควิด
ไหนแม่ดูซิ
เอ้ย
ครูกิ่งทิพย์หรือเปล่า โอ้โห นี่มันครูกิ่งทิพย์เลย
เคมูนไม่ใช่
จอโล่งเลยดำปีเลย
ไม่ใช่นะคะเคมูนดื้อเงียบ
น้องพิมพ์
โมน้อยค่ะเคมูน
นี่ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเล่นกับหมาเลยนะ
ไอ้ค่ะที่กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเล่นกับหมาทำไมเหรอคะ
จานยังไม่ได้ล้างกินแล้วก็วางไว้อย่างนั้น
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปล้างจานให้นะคะ
ไปล้างจานโอเคไหมคะ
มานี่เร็วคนเก่ง
เอ้าน้องพิมพ์
ค่ะเคมูน
ล้างจานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะเดี๋ยวหนูไปล้างค่ะยัง
เอ้า ต้องเล่นกับหมาอยู่เหรอน้องพิมพ์
ค่ะเคมูน
ล้างจานให้แม่แล้วใช่ไหมคะ
เอายังค่ะเดี๋ยวหนูไปล้างค่ะ
อ้าวอย่าลืมนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกดีมากดีมาก
ค่ะ ยัง
โอ้ยน้องพิมพ์ล้างจานได้ไหมยัง
ยังค่ะแม่แต่เดี๋ยวเล่นกับหมาเสร็จแล้วไปล้างให้ค่ะ
ยังไม่ล้างอีกน้องพิมพ์แต่นี่มันตี 3แล้วนะ
แคมูนจะใจร้อนไปไหนเนี่ยเพิ่งตี 3เอง ตี 3ตัวใครตัวมันดราม่า นี่ นี่แน่
น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์
ค่ะแคมูน
ไปช่วยแม่รีดผ้าหน่อยสิ
ฮะ
กองพะเนินเทินทึกเลยไปเร็ว
แคมูนคะ แคมูนรู้ไหมคะว่าการที่แคมูนนะคะเรียกใช้งานหนูทั้งวันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นหนูยังเป็นเด็กน้อยอายุเพียง11 ขวบเองนะคะแคมูนหนูยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรมากมายขนาดนี้เลยนะคะแคมูนแคมูนรู้ไหมคะว่าหนูเหนื่อยมากเลยก่อนหนูจะเรียนออนไลน์เสร็จต้องมาทำการบ้านอีกก่อนพเนินเทินทึกแล้วแคมูนก็ยังต้องมาให้ล้างจานซักผ้ารีดผ้าล้างบ่อปลาล้างบ่อเต่าเช็ดขี้นกล้างกรงนกล้างกรงหมาอีกค่ะแคมูนรู้ไหมคะว่าหนูเหนื่อยหนูไม่ไหวแล้ว หนูเหนื่อยเจ้ย แคมูนเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะแคมูน แคมูนเป็นอะไรคะ
แม่สงสารหนู แม่รู้แล้วว่าหนูเหนื่อย
ในที่สุดแม่ก็เข้าใจหนูแล้วใช่ไหมคะ
แม่เข้าใจลูก
เย้ ในที่สุด
หนูพูดจบยังคะ
พูดจบแล้วค่ะทำไมเหรอคะ
ไปช่วยแม่รีดผ้าปะ
ฮะ
ของเบลเลอร์เลยปะ
อาจารย์ไหนบอกเข้าใจหนูแล้วไงคะ
เร็วปะ ปะเร็วลูก